เดิมนะฮะ ที่ได้ร่วมจัดหารายได้ไว้ให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงคณะกรรมการชุดใหม่ ที่ได้เพิ่มเงินสะสมมากันมาให้ จนมาทำตัวนี้ให้นะ เพื่อเป็น สนองนโยบายของกรมตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
จากกตตร อ่ะแล้วก็ร้านสกรีนโฆษณา ร่วมบริจาคครับผม
ไอ้อันนี้เป็น
ปัจจุบันมีกล้องแปดตัวนะครับก็ ใช้ในส่วนของงานจราจร สี่ตัวในส่วนของงานป้องกันปราบปรามสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นด่านของสภ.บางละมุงนะครับมั่นใจได้นะครับว่า สามารถตรวจสอบย้อนหลังสามารถพบการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ครับ